สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปล่องแก่งกันนะ
Stinky.
ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะรจนาสารคามจ้ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ แอนมอริสันพาร์คนะคะสวนสาธารณะจ้ะ วันนี้รจนาจะพาไปเที่ยวแม่น้ำบอยซี่ เราจะไปล่องแพ เราจะไปล่องแพกันค่ะ ตอนนี้นั่งรอรถบัสอยู่นะทุกคน เดี๋ยวรถบัสจะมาตอนบ่ายโมงค่ะ
I can see our car from here.
ตอนนี้ก็นั่งรองท้องไปก่อน รถบัสจะออกทุกๆ1 ชั่วโมง เพราะว่าเราต้องมาจอดรถทิ้งไว้ตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีรถบัสรับ แล้วเราก็จะไปขึ้นทางต้นน้ำของแม่น้ำบอยซี่ แล้วก็ล่องลงมาค่ะ น่าจะใช้เวลาสัก 2 ถึง 3 ชั่วโมง Hello Daddy and Vicky Say hi.
Hi.
Who's saying the hi? Is it the phone or the mom?
รถบัสมาแล้ว โอเค ไปเราไปขึ้นรถบัสกันใช่ค่ะ ขึ้นไปเลย
Mom, I feel like I'm going to school. Wait, Mommy, now you're gonna know what it feels like to on a bus.
โอเคค่ะ ไปแล้ว ออกเดินทางไป Thank you so much.
Welcome.
ถึงแล้วค่ะ โอเค ตรงโน้นที่เราจะไปเช่าเรือ I go.
Name on that, please.
Greg?
All right. And you guys just had a four-person with two paddles, two adult vests, one child vest.
Yep.
All right.
Thank you.
Have a great float.
Thank you.
Here we go.
Mommy,
โอ้ยทำไมอันนี้มันสกปรกจัง
sit on these paddle.
โอเคปะเดี๋ยวเราจะไปลงน้ำกันเลยเนาะ ต้องใส่เสื้อชูชีพ ด้วย
Mommy, you have to wear one too.
อ๋อ Mommy have to 13
Yeah, what about
โอ เคอันนี้จะลงแล้วนะคะ
inside, please?
ลงแล้ว โอเค Mommy sit here, right?
Vicky, you need to go over there so I can hop in.
Oh, โอเคค่ะ ลงมาแล้วพ่อใหญ่ไม้จะจับไปแล้ว Daddy.
อุ้ยเปียกหนาวหนาวหนาว อุ้ยสวยมาก เฮ้ยน้ำเย็น
Oh!
เห็นไหมลูกเห็นไหม
Like,
เห็นนกไหม
he's like, I'm walking on the rocks. I can paddle with my feet.
เมื่อ 2 ปีที่แล้วตอนที่มานะทุกคนโอ้ย ร้อนร้อนร้อนตอนที่มาเต็มเลย คือแบบว่ามันเป็นวันหยุดด้วย เป็นเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะ
I paddling with my feet.
เนี่ยแต่ว่าวันเนี้ยมันเป็นวันจันทร์ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะค่ะ ไปกี้ say hi หน่อย
Yeah. No,
ใส่หมวกไหมลูกมีใส่หมวกก็ได้
I don't want.
เห็นไหมเหมือนกับว่านู่นมีอีกลำหนึ่งกำลังมาตรงนู้น แต่ว่าเหมือนกับว่าตรงตอนเนี้ย มีแต่ครอบครัวเรา
Waterfall.
อ๋อ
It's fun, Mom. It's
พี่ถึงแล้วนะดูตรงนี้ แหละตรงนี้แหละกลัวมากเลย
I feel like
โอ้ยมามีไม่ได้ถ่ายเขาลูกว้าวไม่กลัว เราเพิ่งผ่านด่านมา
Come down a little way.
I know โอ้เฮียนมาก วิกกี้แอบแล้ววิกกี้ไม่อยากลง
Water. I don't want water on me.
น้ำตกน้ำตกเล็
I don't want water on me.
ก
Mom, it looks like we're going under a bridge.
ๆ Oh yeah, we go. เห็นไหมเห็นไหมน้ำ
Oh.
เดี๋ยวมามีจับให้จับได้
I don't want to touch it though.
น้ำใสไหลเย็นค่ะทุกคนโอ้
Wait, Mommy.
Bumpy bumpy มันเป็นคลื่นนะอันนี้
What is? Oh.
I know. โอ้วิกกี้มาเยอะเลยอ๋อ they want food. Should I? อุ้ยมาอย่างเร็วเลย
No, I got some more.
อีกลูกอีกให้ตรงนั้นแล้วก็พอ
I got some more.
โอเค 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 พอ พอแล้วลูกโยนโยนไปสุดท้ายแล้วก็พอ Yeah, bye พอแล้ว <laughs> มันได้กินมันวิ่งตามเลยอ่ะ พอแล้วลูก Sorry, bye bye. สวยเนาะ น้ำมันแรงลูกหนูลงยังไม่ได้นะลูก
Yeehaw, yeehaw, yeehaw.
น้ำมันไหลแรงนะเนี่ยเห็นมันไม่ลึก แต่ว่ามันไหลแรงมาก
Mommy, that kind of sounds like another boom.
อ๋อเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ค่ะ
Oh.
You too short เมื่อกี้ตกลงไปแล้ว
<laughs> I'm not short. I'm short. <laughs>
You short.
I'm short. <laughs>
น้ำไหลแรงมากเลยทุกคน โอ้ฮะ big one, big one เหรอ
Big splashing water, see over there?
Oh no.
Yay!
เมื่อกี้เสียงดัง มันเป็น
Wait, I can see myself. 2, 2, 2, 2, tickety.
อ๋อ ใช่ เคลื่อนถึงแล้วที่จะตื่นเต้นมาอีกแล้ว อันที่สอง
Yes.
กลัวไหมลูก
No.
ไม่กลัว อ่ะ
It's fun.
Fun โอ้ยกลัว
It's fun to do this.
นะ
Yeah. Daddy?
Daddy, are you ready, Mommy?
I'm ready.
I'm not ready.
Yay! Mommy's ready. Let's go.
Oh, big one. <laughs> Oh, this one, big one, big one. อ้ากลัว Baby, you okay?
Yeah.
Oh, wow.
Hey, look. Hey, look. We didn't even get wet.
Okay, good.
Wow!
Yeah. เออ อันนี้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่ากลัวเนอะลูกเนอะแต่หนูไม่เปียกใช่ไหม
Yeah. No, no, no. I think one of them has to get out.
Uh-oh.
Yeah, they're stuck.
You're stuck, baby.
What is that?
Oh, Daddy, you block me. You block me. Woo! Honey, I want to go there.
No, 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 no.
No, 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 there, there, there. Get ready, get.
We didn't, Mom, we didn't get wet.
I know, I know. That's it. That's it. หมดแล้ว
No, I think there's more.
I want to go on the waterfall.
And then our boat flips over.
อืมโอเคไปดูดิ
Here you go. Here you go.
สนุกไหมลูกฮะตด
<laughs> Mommy, no, this one's. Listen.
Yeah. อ่ะโอ้โอ้ Yeah. Rock on your feet. Yeah. Rock hit daddy feet, daddy say. You okay?
Yeah, you did.
Yeah, every jump นะ Oh, you do.
He did.
See?
He's like a puppy dog in the water.
Oh, <laughs> don't say that. So sorry.
I'm good. If you slip, I can't grab you.
Yeah, mommy.
Daddy, but I'm wearing a life vest.
I know that, but
ถ้าหนูสไลด์มามี ก็
you slide away from the raft, I can't grab you.
Yeah.
Victoria, you're not gonna be able to pull yourself back up.
It's okay, honey.
Yeah, you're not strong enough.
Mommy.
Yeah, okay.
Mommy, hold me.
Okay, when you need help, okay?
I'll help.
Okay.
Silly Daddy, I can't.
<laughs>
Not easy.
Not easy, huh? But how you feel? Cold or
Cold.
feel good?
<laughs> I feel good.
Good.
Daddy.
But not really deep, mommy let you, okay? โอ้ตอนนี้ก็จะนอนตรงนี้เหรอคะ
No, I'm gonna sit. Oh.
Sit over, okay. น้ำเย็นมากวิกกี้อยากเล่นน้ำ แต่น้ำมันลึกก็เลยยังไม่ให้เล่น น้ำใสไหลเย็นมากเลยทุกคนดู อันนี้คลื่นแรงมากเลย Seriously? ว้าว มันไม่ได้จำขนาดนั้นเลยกี้ อุ้ยตรงนี้คลื่นแรงจริงนะ ดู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 คลื่นน้ำนี่เห็นไหมดูไม่ได้โม้เห็นไหมน้ำเย็น
Yeah, this Dipsy Doodle.
อ๋อจ้ะจ้ะอันนี้น้ำมันไหลแรงเนาะตรงนี้เนาะ One, two, three, four. ว้าว Oh my God, <laughs> มัน wet. Oh, this one เปียกจริงๆ
Dipsy Doodle? Doodle Dipsy.
หนาวอุ๊ยหนาวจังเลยหนาวไหมลูก
Yeah.
Oh, Daddy, we gonna go there? No, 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 no.
Daddy.
เราจะไปตรงนี้ เราจะไปตรงนี้ เอ้าเอ้าเอ้า where we going? <laughs> Go this way. Okay. <laughs> Oh my God, oh my God, you scare me.
That was fun.
โอ้ไปชนตอหม้อนะคะเมื่อกี้ไปชนตอหม้อดู ไม่ได้ไปตรงนู้นเลย
Oh! Look how big those spider webs are.
เออเออเออ honey, honey, poke, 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 gonna poke, honey, honey, honey. <laughs> Oh my God. โอ้ยพญาใหม่อ้อ
Yeah!
โอเค We stuck.
Yeah, no, I'll get out. Somebody needs to get out. I'll get out. I'll get out.
No, no, not yet. เมื่อกี้จะลงไปทางนั้นไม่ได้ค่ะ มันติดรูเล็กไป โอเค Daddy เก่งมากอ่ะอ๋อเราไม่ไปทางนั้นนะคะ เราจะไปรูนี้ เราจะไปรูนี้ เราจะไปรูนี้ค่ะ It's okay ลูก we okay, we okay.
Look at how big the spider webs are.
โอ้โห spider web ใหญ่มากไหนดูสิ โอเค Daddy, good job. โอเค เราไปทางนี้ค่ะ Thank you, Daddy.
Aw, Dipsy Doodle.
Let's see noodle.
I want a Dipsy Doodle.
Good job.
Go around corner pass.
Good job. <laughs> ดูดู
Oh,
ผจญภัยจริง ๆ เลยเที่ยวนี้ <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงอ่าฮะ
what was I saying? Well, what is that? Our shadow? Is this our shadow or?
วิวข้างๆนะคะ อันนี้คือสนามฟุตบอล stadium
This is so funny.
ต้นไม้นั้นน่ารักจัง
Ah.
ว้า Daddy, I can tell, I can feel the rock. อู้อู้ตรงนั้นน้ำลึกด้วยตรงเนี้ย
What's that? Put chairs in the water.
น้ำด้วยใช่ไหม Hello, thank you.
You too.
ตามมาไหมไม่หา
Come here.
มันยังมาอยู่เหรอลูกอ๋อเป็ดเป็ดมันก็ตามมา มาขอกิน ไป
Ugh, Mommy, I feel like we're in a quiet place.
เป็ดมันก็ตามมาแบบไม่ลดละเลยอ่ะ Yeah, I know.
Hey, hey, hey.
They don't have teeth, by the way.
I'm scared. Ding, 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 ding. Okay, last two.
Daddy บอกว่า เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งพอแล้วพอแล้ว
Hey.
เดี๋ยวเราจะได้
Okay, go home.
พอแล้วจะ go home ไปไปพอแล้วเดี๋ยวจะได้ขึ้นหน้าหนึ่งบอยซี่
Go free. Go home. Go.
โอเค ถึงแล้วค่ะ ถึงที่หมายแล้วปลอดภัยดี ไม่ได้เล่นน้ำเท่าที่ ควร เพราะว่ามัน
Hey, I can play right there.
หนาว Yeah, if you want.
If I want.
Yeah. โอเควิกกี้ใส่รองเท้ายัง
I don't even know where my shoes are.
รองเท้า โอ้โอ
Oh no. They're down here. Oh no.
โอเคค่ะ
Mommy!
Yes. โอเค ดูตูดเป็ด เป็ดมันโชว์ตูดให้ดูนั่นเห็นไหม
<laughs>
โอเค
Oh.
Yeah. Okay. Bye. Thank you. You want to play? Go play นิดหน่อย if you want. Just take. You wanna play?
Yeah, okay, I'll play.
Okay.
I don't want my shoes to get in the water.
มาเล่นตรงนี้ลูก เดี๋ยวเขาจะมาขึ้นตรงนั้น ถึงที่หมาย Daddy เอาเรือกลับไปให้เขาแล้ว โอเคค่ะ เราก็กลับบ้านกันเนาะไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามจ้า bye สวัสดีdowntown บอยซี่